ก็รับกรรมไปนะคะ
แน่นอนนะฮะ
พักกันสักครู่ช่วงหน้าโอมิครอนประเทศไทยยังไม่จบก่อนหน้านี้สบคแถลงใช่ไหมคะว่าเจอชายชาวอเมริกันมาจากสเปนติดเชื้อโอมิครอนล่าสุดค่ะเมื่อวานนะคะมีการแถลงบอกว่าพบอีก2รายเป็นคนไทยแต่ไม่ต้องตกใจนะคะ2รายที่ไปตรวจพบว่าติดโอมิครอนเนี่ยเขาตรวจย้อนหลังตรวจย้อนหลังนั่นแปลว่าหลังจากนี้ไปคนที่ตรวจย้อนหลังในประเทศไทยก็มีโอกาสที่จะมีไปพบเชื้อโอมิครอนเพิ่มขึ้น
อืม
นะคะ
ETDA กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเปิดตัวแคมเปญมี ID บริการไทยไร้รอยต่อ ร่วมสร้างความเข้าใจต่อสังคม ระดมทุกภาคส่วนผลักดันไทยใช้ดิจิทัลไอทีเชื่อมทุกบริการให้สำเร็จเพื่อเชื่อมโยงประชาชนสู่บริการต่างๆได้อย่างทั่วถึงสะดวกและปลอดภัย
เรื่อง Digital ID เรื่อง ID เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่UN ให้ความสำคัญนะครับก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่อยากให้ประชาชนในโลกเนี่ยมี ID นั้นถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้ร่วมกันเนี่ยการพัฒนาเพื่อที่จะสามารถเข้าถึงบริการได้ดีขึ้นทั่วถึงมากขึ้น